ส่งเสียงกรี๊ดต้อนรับลูกหลานบ้านเราครับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ดังๆ
พี่น้องครับ กรีดไม่เห็นดูประยุทธ์กันมั่งเลย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มารวมตัวกันตรงนี้ รู้ว่าอากาศมันร้อนรู้ว่าต้องทำงานแต่สละเวลามาให้กำลังใจลูกหลานคนภูเก็ตลงผู้แทนมาให้กำลังใจคุณแพทองธารแล้วก็พรรคเพื่อไทยกำลังใจที่พี่น้องภูเก็ตให้มาพรรคเพื่อไทยจะตอบแทนด้วยผลงานและนโยบายเพื่อคนภูเก็ตเพื่อคนภาคใต้ตบเท้าทวีคูณครับ การท่องเที่ยวกำลังกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหลังวิกฤตโควิดถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะยกระดับรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยปัจจุบันปีหนึ่ง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเป็นสามล้านล้านภายในสี่ปีหนึ่งสมัยในการทำงาน นักท่องเที่ยวคุณภาพ จะต้องไล่เข้าพื้นที่ภูเก็ตพังงากระบี่อันดามัน ระบบสาธารณูปโภคต้องได้รับการพัฒนาปัญหาพื้นฐานแบบน้ำท่วมน้ำแรงต้องแก้ให้หมดไปถ้าเพื่อไทยแรงเพื่อไทยทำได้คนภูเก็ตบายใจได้ครับ ทีนี้ มันสำคัญตรงที่ว่า พี่น้องตั้งใจตรงกันจริงแล้วไหม ว่าข้าวขัวอีกาเพื่อไทยทั้งซ่องใบ ทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อ บางคนตบมือเฮ้จังเลยแต่ว่าคิดใจโครงเพื่อนว่าของเราปัดโดปัดโด อะโนโหพันนีมัดเลยนะ บางคนมาแล่ยิ้มจังร้อยจังปักเผื่อไทยนี่มากันจังวู้ เพื่อนตามมามึงใช่ตุกตีกันมากูมันจะเกิดใช่เดีย ลองแล่ที่แต่ทีนี้ ทำงานได้จริงนี่พี่น้องถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลสามสิบบาทรักษาทุกโรคยกระดับบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทั่วประเทศเด็กยิ่งฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกโรคซึมเศร้ารักษาคลินิกแค่บ้านเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปราบปรามยาเสพติดเด็ดขาดทันทีพี่น้อง อยู่กับรัฐบาลนี้ ของแพงทุกอย่างไฟแพงน้ำแพงน้ำมันแพงปุ๋ยแพงมาม่าก็แพงยาบาทุกอย่างเดียวทั่วประเทศไทย แต่พรรคเพื่อไทยมายาบ้าต้องหมดไปคนขายยาต้องหมดไปคืนลูกหลานที่มีอนาคตสดใสให้กับครอบครัว พี่น้องที่เคารพครับนโยบายของพรรคเพื่อไทย ในพื้นที่ภาคใต้ ราคาพืชผล ยางพารา นายกทักษิณเคยทำได้จากโลสิบยี่สิบเป็นโลร้อยว่าบาทเพื่อไทยกลับมาจะเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศเอามาเป็นส่วนผสมทำนนแปรรูปเพิ่มมูลค่ารายได้ชาวสวนยางสูงขึ้นแน่นอนฟันธงครับ ปาล์มน้ำมัน ต้องวางยุทธศาสตร์ให้ชัดในการเอาไปใช้เป็นส่วนผสมของไบโอดีเซล ลดการนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศใช้ปาล์มภายในประเทศให้ผลผลิตปาล์มได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับพี่น้องประชาชน ถนนหนทาง เดินทางสัญจรเชื่อมจังหวัดต่อจังหวัด ต้องเรียบร้อย คล่องตัวสะดวกปลอดภัยมีรถไฟความเร็วสูงมาจากจีนมาถึงลาวต่อยาวลงใต้ไปถึงสิงคโปร์เอาไม่เอาพี่น้อง ถ้าเอาต้องได้โกมองได้ ถ้าเอาต้องชารีฟนี่ ถ้าเอาต้องหนักบอลถือได้แล้วก็น้อง น้องแบงค์นี่ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ เรามาคุยกันในพื้นที่ประวัติศาสตร์ สะพานสารสิน มีตำนานความรักของคนภูเก็ตลือหลันเป็นโศกนาฏกรรม นุ่มสาวสองคน ตัดสินใจเอาผ้าเข้ามาผูกเอวติดกันโดดผ่านตรงนี้ คนนึกถึงเหตุการณ์นั้นรองตลอดเวลาโดยความโศกเศร้าเสียใจ แต่ถ้าว่ามีผู้ชายสักสองคนวันนี้ผู้ปากมาติดเอวเนี่ยโดดตรงนี้เพราะว่าคนเฮต่างประเทศประยุทธ์กับประวิตรครับ เมื่อผมไม่ได้แฉงอะไรกันนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่มาแปดปีไม่ทราบอะไรเลยนี่ อยู่มาแปดปีแรงทุกอย่างทำไม่ได้สักเรื่อง แล้วยังอีอยู่ต่อ นึกว่าคนภูเก็ตอีเหลือกเลยจ้า เหลือกไหมครับ อีเหลือกผักใน อีเหลือกผักใน ตบมือดังๆสักทีดิพี่น้อง ผมเสี้ยวอย่างเดียวนี่ เชื่อว่าเวลาถึงเวลาเนี้ยที่แรกก็โกมองโกมองหนองแบงหนองแบงชารีบชารีบ พอเลือดระกเจ็ดวันนายชวนขึ้นเวทีมาล้ำเหลา เหลาเลยจ้า บางที่แกไม่ใช่ร้องนี่แกแลกหัวขำแมงจนแหวน โตดแหวนมาเช็ดแมงชาวบ้านเลยรำรำรำลาวกาต้มก็ไปลาว พอได้เลยครับพี่น้อง ถ้าอยู่กับเขาแล้วเขาทำงานให้พี่น้องได้ดี เพื่อไทยไม่มีโอกาสมายืนตรงนี้แล้ว แต่เราเห็นมาแล้วว่าแปดปีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปดปีมันมีแต่ความยากลำบากเราก็เลยเสนอตัวผู้สมัคร ให้กับพี่น้อง ปัญหาชาวประมง หัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่าน จับเข้าคุยกันกับสมาคมประมงในระดับชาติ วันก่อนคุณแพทองธารมาคอน จับเข้าคุยกับตัวแทนสมาคมประมงในพื้นที่ เรารู้ว่าพี่น้องมีปัญหา เรารู้ว่าพี่น้องเจ็บปวด เรารู้ว่าพี่น้องรู้สึกว่าถูกกดขี่โดยกฎหมายถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลกฎหมายใดกดขี่ประชาชนกฎหมายใดกดขี่ชาวประมงต้องแก้ไขให้อยู่กันได้ทางประเทศพี่น้องครับ แรงงาน วันนี้ แน่นอนที่สุดนะครับภาคการท่องเที่ยวต้องการแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นกิจการระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่ การเปิดพื้นที่สำหรับแรงงานท้องถิ่นต้องมา มีโครงการซอฟต์พาวเวอร์ เข้าอีกขัด ตัวแทนสมาชิกจากแต่ละครอบครัว ใครมีความสามารถทางด้านไหนเอาไปเข้าคอร์สอบรมศึกษาพัฒนา อีเป็นพ่อครัวก็ได้อีเป็นนักร้องก็ได้อีเป็นนักกีฬาก็ได้ยกระดับรายได้ทันที ปีหนึ่งสองแสนบาทเป็นอย่างน้อยลูกลูกละล้านคนภูเก็ตใครมีฟันต้องกล้าฟันแล้วพรรคเพื่อไทยอีเติมฟันให้ลูกล้านเราจะเดินกันไปพันนี้ เลือกตั้งคราวนี้จึงต้องข้อให้พี่น้องตัดสินใจกัน ชวนกันก้าวคู่ห้า กาให้เหมือนเหมือน เราจำเป็นต้องใช้คำว่าแลนสไลด์แลนสไลด์คืออะไรพี่น้องต้องได้เกินครึ่ง เหตุที่ต้องได้เกินครึ่งเพราะว่าไม่ใช่เอาหนาพรรคประยุทธ์ พรรคประยุทธ์ไม่ต้องเอาหนากับแพรประวิตรเลยนู่ แต่เราต้องเอาหนาสวสองร้อยห้าสิบคน ที่ทั้งประยุทธ์และประวิตรตั้งมา เราจำเป็นต้องมีพลังจากพี่น้องขนาดนั้น ถ้าได้เทียมที่หนึ่งกันได้แล้วครับเลือกวันนี้ก็ได้ที่หนึ่งวันนี้เลือกต่อเช้าก็ได้ที่หนึ่งต่อเช้า แต่ได้ที่หนึ่งไม่พอ พ้นก้อนก็ได้ที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าประยุทธ์เอาไปกินเสีย คนนี้จึงต้องได้ที่หนึ่ง ให้เด็ดขาด ถ้าใครในหัวใจยังเป็นซ่อง คนให้พรรคนี้แหละ แต่พรรคให้พรรคอื่น ไม่ได้ครับ ถ้าใครยังห่วงใย ว่าในครอบครัวเรามีห้าคนเลือกเพื่อไทยสักสามพรรคอื่นสักสองก็ไม่พอ ข้อทุกคนข้อทุกเสียงข้อทุกพื้นที่ข้อทุกคะแนนให้พรรคเพื่อไทยแลนสไลด์เพื่อประชาชนทั้งแผ่นดินพี่น้องครับ พอหอมปากหอมคอก่อนพี่น้องนะ เดี๋ยวไปเอาจริงกันที่พังงา เหตุผลเพราะว่าต้องเดินทางเป็นชั่วโมง ถ้าพี่น้องสนใจไปฟังนโยบายการท่องเที่ยวจากคุณอุ๊งอิ๊งฟังไล่เรื่องไล่เล่าเพื่อชาวใต้จากพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าไม่ได้รวมคณะไปด้วยไม่พลื้อครับฝากซ้ำคนนี้ไว้ในออมใจพี่น้อง เขตหนึ่งกะกมอง เขตสองชารีฟ เขตสามหนองแบง แต้มหนองเต้นกันหนองเต้นกัน พี่น้องที่เคารพครับขอบคุณพี่น้องอีกครั้ง แล้วจากหัวใจครับ เราไม่ได้ผู้แทนภาคใต้มาเกือบยี่สิบปีแหละ แต่เรา ยังมุ่งมั่น เราต้องการมาพิสูจน์ตัวเองกับคนใต้ เราต้องการให้พี่น้องชาวใต้ได้สัมผัสวิธีการทำงานแบบพรรคเพื่อไทย ที่แรงจริงแล้วทำได้แล้วทุกนโยบายเป็นรูปธรรมพบกันในหัวเลือกตั้งกาเพื่อไทยทั้งสองบัตรครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือเฮดังๆครับพี่น้องครับ ดังๆดังๆ